หลังจากที่เราดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน CHAYCHANA VPN มาไว้ที่เครื่องโทรศัพท์มือถือเราแล้วนะครับ เราสามารถเข้ามาใช้งานได้เลยนะฮะ ก็ มาดูที่ว่า เราใช้เซิร์ฟเวอร์ที่เท่าไหร่นะครับ แจ้งให้ตัวแทนเปิด ลงทะเบียนให้เซิร์ฟเวอร์ที่เท่าไหร่ ก็มาดู ในนี้จะมีเซิร์ฟเวอร์ฟรีอยู่สองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จริงๆก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ กดเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กดเชื่อมต่อตรง จานสีแดงที่กระพริบอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้แล้ว นะแต่ว่าเวลานับถอยหลังสามนาที ถ้าสามนาทีก็จะตัด นะครับ แล้วก็เราก็ต้องมากดเชื่อมต่อใหม่ อันนี้เอาไว้ฉุกเฉินนะฮะ แต่คราวนี้เรา จะใช้แบบ VIP เนี่ย ถ้าจานเชื่อมต่อเนี่ยมันเป็นสีเขียวอยู่ให้เราไปตัดการเชื่อมต่อ หยุดการเชื่อมต่อก่อน แล้วก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในช่องเซิร์ฟเวอร์ นี้เราลงทะเบียนไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ที่เท่าไหร่ เราก็ไปเข้าเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ ลงทะเบียนไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ที่หกนะ เราก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์หก นะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อนะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ที่ทางตัวแทนส่งบิลมาให้เรา อย่าลืมติ๊กแสดงรหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กบันทึกรหัสผ่านไว้ด้วยนะ นะ ผมก็จะติ๊กไว้ก่อนเลย เดี๋ยวกลัวลืม นะครับ เราก็ใส่ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เป็น เป็นเบอร์โทรนะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้หนึ่ง user ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งเบอร์นะครับ อย่าให้คนรู้รู้จัก รู้จักรหัสผ่านเรานะ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการใช้ ซ้ำกันแล้ว ระบบมันจะตัดสัญญาณสลับไปสลับมานะครับ เชื่อมต่อ สองเครื่องไม่ได้นะครับ ต้องเชื่อมต่อแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ กดเชื่อมต่อได้เลยครับ ตรง จานสีแดงที่กระพริบอยู่นี้นะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็ใช้งานระบบได้แล้วนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เข้าไปใช้เน็ตได้ตามปกติครับ ลองไปดู YouTube นะ ดู YouTube อ่ะ ดูตัวไหนดี นะครับ อยู่ตรงนี้สัญญาณน้อยหน่อย สี่จี แค่สองขีดเองนะ คราวนี้ YouTube เนี่ยก็จะ เล่นได้เร็ว แรงกว่าปกตินะครับ ถ้าเรากอไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า YouTube เนี่ยมันจะเล่นต่อเนื่องนะ
ไหลไปลงแม่น้ำสารวีหรือน้ำ
มันจะไม่หมุนนะฮะ ไม่หมุนในการดาวน์โหลดเนาะ
แล้วก็ได้
นะครับ YouTube ก็จะเล่นต่อเนื่องเลย
เท่าที่ทราบนะก็ได้
ถือว่าก็ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์การใช้อินเทอร์เน็ต
ประทักษิณ นะครับทางด้านทิศเหนือของโบราณสถานก็คือไม่ได้อยู่ในจุดที่เขา
ขั้นพื้นฐานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
นิยม จะฝังของอุทิศแด่พระศาสนา
กับแพ็กเกจหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุ้มมากๆครับผม
นะครับสอง ภาชนะที่ใช้บรรจุภายนอกครับเป็นภาชนะเนื้อ
โอเคครับ